สภาทอล์ค
สนับสนุนโดย GS แบตเตอรี่ แบตพลังอึด
และฝากไว้ในประการสุดท้ายเรื่องนี้สำคัญมาก วิธีสอนที่ดีที่สุดคือการทำให้ดูท่านประธาน ผมเนี่ยหมาดๆเลยเมื่ออาทิตย์ที่แล้ว เพิ่งไปวัดชลประทานรังสฤษฎิ์ท่านประธานรู้จักใช่ไหมฮะ
ครับ
หลวงพ่อปัญญาสมัยก่อนเป็นเจ้าอาวาสท่านมรณภาพไปแล้ว
ครับ
วัดนี้เป็นตัวอย่างที่ดีเวลาไปงานศพนะฮะไม่ต้องเอาหรีดไป วัดนี้บอกเลยว่าไม่ให้เอาหรีดไป เพราะฉะนั้นพอเอาหรีดไปท่านประธาน อย่างท่านสมภาคไปเอาหรีดไป ต้องมีชื่อ สมภาคชูโชติ เอาหรีดกระจอกสักไปได้ที่ไหนล่ะ มันต้องอย่างน้อย1,000 บาทขึ้นแล้วท่านวสุจะยอมเหรอ หน้าใหญ่กว่าอีก 2,000 แล้วถ้าท่านเสน่ห์ไปเฮ้ยเจอรุ่นน้องอันนี้1,000อันนี้ 2,000 ท่านเสน่ห์ยอม 5,000 หลีด อยู่3 วันสวดจบ3 วันเลิกสวดแล้วอยู่ที่ไหนอะ สับเปลือขนไปหลังวัดเหนื่อย ได้บุญไหมฮะด่าไปด้วยแบกไปด้วยแรงพวงใหญ่มาก แล้วก็กลายเป็นขยะทำไมไม่เอาเงิน1,000 2,000 5,000 หรือ10,000นะ แม่คุณหญิงคุณนายพวงหลีดแพงๆอ่ะทำไมเอาไปไม่เอาไปให้โรงพยาบาลไปทำบุญที่เด็กกำพร้า นะฮะหรือเอาไปรักษานายกที่ตะกละตะกราม จนกระทั่งสำลัก นะวัดเนี่ย เดี๋ยวนี้นะถ้าท่านเสน่ห์เคยวัดไปวัดชลประทานตอนนี้นะจะมีตึกประมาณ 4-5 ชั้น ชั้นหนึ่งจะมีประมาณ10ห้องทั้งตึกเนี่ยมี10 ห้อง แต่ละห้องก็เป็นห้องไม่ใหญ่ฮะ ห้องเล็กๆๆติดแอร์ เงียบ ไม่เหมือนวัดนอกๆมีศาลาเปิดโอเพ่นเวลาถ่ายรูปหมู่เฮ้ยญาติฝั่งไหนวะมี4 ขานั่ง อย่างเงี้ย ไม่มีฮะแล้วนี่เราฟังเทศฟังธรรมเงียบ แอร์เย็นมีสมาธิ พระท่านจะเทศก่อนท่านประธาน เทศหนึ่งกัน อันนี้ผมบอกให้นะแล้วเป็นเหมือนกันทุกศาลา นะเทศหนึ่งกันเทศง่ายๆเข้าใจง่ายว่า คนทุกคนต้องตาย เกิดแก่เจ็บตายให้เห็นเลย ตายแล้วไปไหน ท่านจะสอนเราใช้เวลาประมาณครึ่งชั่วโมง 4-5 นาที ส่วน พระที่นั่งเรียงอยู่ก็นั่งฟังด้วยแล้วสวด เหมือนทุกวัดที่เราไปฟังมา แต่สวดจบเดียว สวดจบเดียวพระเทศจบหนึ่ง พระสวดอีกหนึ่งจบจบแล้ว ปิดกลับบ้านไม่ต้องมีใครเฝ้าศพไม่ต้องเล่นไฮโลเฝ้าศพ ไม่ต้องเล่นป๊อกเด้ง ป๊อกศพสะดุ้ง นอนไม่สบายมึงมาป๊อกแปดป๊อกเก้ากันอยู่เงี้ยไม่ได้ นะแล้วสวดจบเดียวบางคนบอกทำไมสวดจบเดียวเคยฟังสามจบท่านประธานลองคิดตามผมนะนี่พระไม่ได้บอกเราผมคิดเอง ถ้าจบเดียวฟังรู้เรื่องก็รู้เรื่องใช่ไหม จบเดียวเรามีสมาธินี่ แต่ถ้าฟังไม่รู้เรื่อง จบเดียวสองจบสามจบยังไงก็ไม่รู้เรื่องเหมือนกัน
มันไม่รู้เรื่องตั้งแต่จบแรกแล้ว
ใช่ แล้วมึงจะฟังทำไมสามจบ งั้นจบเดียวกลับบ้านปิดศาลาทุกอย่างประหยัดหมดแอร์ปิดไฟปิดเนี่ยผมชอบมากเลยวัดนี้ วัดชลประทานไม่มีดนตรีไม่มีปี่พาทย์ไม่มีมหรสพไม่มีจุดดอกไม้ไฟเรื่องบินเรือรบยิงกันเหมือนดีใจที่โคตรง่าวตายอ่ะ ไม่มีห้ามมีเด็ดขาด จุดธูปยังให้ไม่ให้มีควันเลยเพราะเป็น
ธูปไฟฟ้า
ธูปไฟฟ้าเทียนไฟฟ้ากดได้รีโมทนะ ขอเชิญท่านสมภาคเป็นประธานจุดธูปจุดเทียนมิงมิงติด ไม่ต้อง รำคาญด้วย
รักตายแบบไหนก็ทำเหมือนกันหมด
นะฮะ ทำเหมือนกันหมด
มีสำลักต้มยำกุ้งตายไหมครับ
<laughs> ไม่นานเนี่ยอาจจะได้ช่วยกัน นะผมขอเป็นเจ้าภาพคืนแรกเลย นะแล้วไปวัดต่างจังหวัดคิดว่าเอ้ยญาติตายโศกเศร้าไม่ได้โศกเศร้าหรอกที่นั่งน้ำตาไหลอ่ะควันธูป แต่ที่นี่ไม่มี ห้องติดแอร์สงบเรียบร้อยนะฮะอาหารเลี้ยงนะฮะแต่เลี้ยงในที่เดียวกัน เจ้าภาพให้เงินมาเลี้ยงเหมือนกันเมนูเดียวกันไม่ต้องมาแข่งขันกันว่าเฮ้ยเจ้านี้รวยกว่าหูฉลามเจ้านั้นกระเพาะปลาเจ้านี้ เขียวหวานขนมจีนไม่ต้อง ก๋วยจั๊บก็ก๋วยจั๊บเหมือนกัน ข้าวต้มกุ้ยก็กุ้ยเหมือนกัน เองจะยิ่งใหญ่มาจากไหนมาเป็นกุ้ยด้วยกันในห้องนี้ เลี้ยงข้าวต้มกุ้ยก็กุ้ยเหมือนกัน เพราะที่นี่เน้นเรียบง่ายสมถะประหยัด แล้วอยู่อย่างที่แบบพระควรจะอยู่ คนควรจะอยู่ทำศพเพื่อให้รู้ว่าคนเกิดมาแล้ว ก็ย่อมแก่ย่อมเจ็บและย่อมตายเมื่อย่อมตายก็มีคนทำให้แบบรู้สึกว่า ทุกคนเข้าใจถึงว่าชีวิตมันเป็นแบบนี้ วัดดีๆยังมีฮะ ประเด็นในวันนี้อาจจะว่าพุทธเสียหายเยอะแยะมากมายแต่ผมบอกให้ว่า พุทธให้ดูที่คำสอน พระสงฆ์เป็นแค่ ดำรงคงอยู่เพื่อให้คำสอนยังคงอยู่และถ่ายทอดอย่างถูกต้องเราในฐานะคนพุทธต้องเลือกฮะเรากินอาหารเรายังเลือกได้เลยว่าอันนี้อร่อยอันนี้ไม่อร่อย อันนี้รสชาติดีอันนี้รสชาติไม่ดีเราเป็นมนุษย์ที่มีสติมีปัญญาเพราะฉะนั้นเราต้องเลือกให้เป็นฮะว่าจะเสพอย่างไหนที่คู่ควรแต่ปัญญาที่เราควรสดับด้วยความเคารพครับ
ขอบพระคุณครับท่านรองนายกรัฐมนตรีท่านพนมปีเจริญนะครับ เราจะเห็นได้ว่าวัดมีจำนวนมากนะครับวัดส่วนใหญ่เป็นวัดที่ดีอยู่นะครับ ฟังแล้วทำให้เกิดความหวังที่ดีกับชาวพุทธได้นะครับมาทางฝ่ายค้อน นะ
ท่านประธานสภาทอล์คที่เคารพครับผมสุพัชชัยวริษาหรือเหยียนสกอร์เปียนครับเห็นด้วยกับท่านรองนายกรัฐมนตรีครับที่เลือกการทำบุญสักนิดนะครับเราทำบุญกับ ศาสนาเราไม่ได้ทำบุญกับตัวบุคคล เลือกวัดที่ช่วยเหลือสังคมวัดที่ช่วยเราได้ผมเห็นด้วยนะครับกับสีกาที่ออกมาทำอย่างเงี้ย จะได้เห็นครับว่าพระไม่ดีเราก็เยอะครับผมไม่งั้นเราก็ยกมือไหว้แต่พระผิดๆกันอยู่อย่างเงี้ยครับแต่พระดีๆก็เยอะครับอย่างผมครับขาดเหลือเงินทองเข้าหาพระได้เลยนะครับ
อ๋อไปทำยังไงครับ
ก็เข้าไปหาหลวงพ่อเลยครับหลวงพ่อครับผม พูดตรงๆช่วงนี้ช็อต ไม่มีตังค์เติมน้ำมันขอตังค์สัก 1,000 ค่ารถกลับบ้าน
แล้วหลวงพ่อว่าไงครับ
หลวงพ่อยิ้ม ผมก็เลยหยิบออกมาได้สบายเลยครับ
เฮ้ย
หลวงพ่อให้แล้วเหรอครับ
ให้ครับ
พระองค์ไหนอะ
องค์ใหญ่ๆใหญ่กว่าเจ้าวาด
เจ้าวาด เฮ้ยในวัดที่ไหนแล้วพระจะมาใหญ่กว่าเจ้าวาดไม่มีแล้ว
ผมไม่ขอพระประธานครับ
ท่าน
ไปขอพระอะไรนะ
พระประธาน
พระประธานไม่มีชีวิตจิตใจไปขอได้ยังไง
ท่านพูดไม่ได้
แล้วพูดไม่ได้
แต่ท่านยิ้ม ยิ้มก็หมายถึงให้ด้วยความเสน่หายิ้มไม่พอนะท่านท่านยังมีโอเค หยิบมาจากตู้บริจาคผมก็ขอท่านมาทำบุญครับเราได้พอเราได้ทำบุญได้เราขอเงินจากเงินทำบุญพอเราได้เงินเราก็ไปคืนท่าน
มึงหยิบมาจากไหนอะ
ตู้บริจาค
มึงนี่โจร
โจรขโมย
ขโมย
ต้องไม่มีคนรู้เห็น
ใช่
แต่ผมมีพระรู้เห็น
รู้เห็นยังไง
ท่านยิ้ม
<laughs>
จริงครับยังไงก็ขอไว้ผมมีเรื่องเล่าสักนิดครับก็
อ๋อยิ้มเท่ากับอนุญาต
ใช่ครับให้ด้วยความเสน่หา
อ๋อแล้วมี
อ๋อเหมือนท่านยิ้มตอนนี้นะ
ฟันกูเหยิน เนี่ยไม่โดนก็ต้องโดนจนได้อะ ผมมีเรื่องเล่าสักนิดครับก็มีนักโทษประหารชีวิตโทษประหารชีวิตเลยก่อนจากประหารเนี่ยเขาจะมีข้าวให้กินอาหารอร่อยก่อนมื้อสุดท้ายแล้วก็จะนิมนต์พระมาเทศให้ฟัง เพื่อจะให้เขาเนี่ยเขาเรียกสงบจิตสงบใจก่อนจากไป ก็มี นิมนต์พระรูปหนึ่งมาให้มาเทศให้นักโทษฟัง เผอิญมาเจอกัน พระรูปนี้กับนักโทษคนนี้ดันรู้จักกันเพราะนักโทษคนนี้บ้านอยู่หน้าวัด ก็เลยพระองค์นี้ก็เลยถามนักโทษว่าโยม เป็นอะไรล่ะ ฮะ อ๋อนักโทษบอกผมอะผิดที่ไปภริยา พระก็บอกทำไมถึงไปกันเลยล่ะ ก็มันพูดไม่ฟังพระก็เลยถามทำไมพูดไม่ฟังอะโยมเขาเลิกกันแล้วเหรอก็เลิกกันแล้วเอ้าทำไมไปเขาก็พูดไม่ฟังมันชอบไปมั่วมั่วใครอะมั่วไปหมดไม่ว่าเด็ก คนแก่ พระสงฆ์องค์เจ้าหรือสีชีพราหมณ์มันมั่วไปหมดมั่วไปก็เท่านั้นแหละเพราะเราเลิกกันแล้วมันพูดไม่ฟังผมทำไมไม่ฟังก็มันเป็นเอด ก็มันไปเอ็ดไปมั่วเขาไปทั่วแล้วก็ไม่ยอมป้องกัน
อืม
พระรูปนั้นได้ยินรู้ไหมครับท่านหงายท้องล้มตึงลงไปแล้ว
พระหงายท้องเลย
ใช่ แสดงว่าหลวงพ่อก็ไปมีอะไรกับเขาด้วยเหมือนกัน
โอ้กลาย อ๋อ
อันนี้คือให้ฟังพระก็เราก็พระอะไรนะลุง
ลุงมีอะไร
ไม่รู้
พระภาษาอังกฤษว่าไงครับ
อ๋อ พระภาษาอังกฤษมัง
นี่
อ่า
พระ
มัง
เจ้าอาวาส
บิ๊กมัง
โอ้
พระใหญ่
พระใหญ่พระใหญ่
บิ๊กใหญ่
อย่างเนน
บิ๊กไบค์
เฮ้ย
ไม่ใช่ฮะ
เขาต่ำ
อ๋อ small bike
สมอบัง
small มัง
เจ้าอาวาส
big มัง
ยังพระ
พระมัง
พระเครื่อง
มอเตอร์มัง
เป๊ะไหมครับ
<laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวอะไรมอเตอร์มัง
มอเตอร์ก็เครื่อง
แล้วพระอะ
ก็มังไง
พระเครื่อง
มอเตอร์มัง
เออ
พระเครื่อง
มอเตอร์มัง
พระบิณฑบาต
หิวมัง
เอาตัว พระธุดงค์
เดินมัง
พระอาบน้ำ
ร้อนมัง
พระมีเมีย พระมีเมีย
เหงามัง
เอามั้ง ครับ
ฝากไว้คิดครับทำบุญกันไหมเถอะทำบุญกับพระที่บ้านผมว่าดีที่สุดสุดยอดที่สุดครับเป็นผู้ให้สบายใจยิ่งกว่าครับสาธุครับผม
เอ อ
โอ้โห นี่ฝรั่งก็ยังไม่รู้ภาษาแบบนี้นะเนี่ย
ปริญญาตรี จบ
เดี๋ยวจะหาว่าฉายซ้ำ
อ่า
ลุงป้อมจบอะไรมา
ก็ผมจบปริญญาตรี ที่ เช็ค
อ๋อ เช็กโกสโลวาเกีย
ไม่ใช่ชิคาโก
ปริญญาโทที่ ชิคาโก
อ๋อ
ปริญญาเอกที่วัดธาตุทอง
ไม่ย้ายกลับมาเร็วเหลือเกิน
ก็นั่นนะครับ แล้วก็เห็นไหมล่ะที่เคยบอกว่าเกรดเฉลี่ย
เท่าไหร่
3.95
ลุงคนเดียว
คนเดียว
สองคนรวมกับเพื่อน
สองคน
ผมว่าไม่ได้ธรรมดานะ
อืม
หาคนอย่างนี้หายาก
ใช่
เออ
พอละ
เออ แน่แน่จริงนะเนี่ยลุงป้อมไม่ธรรมดา นะ
ทำไมไม่สอนง่ายๆแบบนี้
อ๋อ อ๋อ
เราสอนเห็นไหม
สภาทอล์ค